สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ควันหลงหลังจากจบเกมนะครับคาวาซากิฟรอนตาเร่เปิดบ้านถล่มเอาชนะซาเฟเช่ฮิโรชิมาไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งแฟนๆบอลชาวไทยทุกท่านก็คงจะรอนะครับที่อยากจะชมฟอร์มการเล่นของชนาธิปสรงกระสินธ์ในเกมแมตช์นี้เพราะว่าก่อนเกมนะครับมีการโปรโมทเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับว่าจะมีแฟนบอลชาวไทยไปชมนะครับจำนวนเกือบห้าร้อยกว่าคนแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตของสแตมรวมอยู่ด้วยนะครับซึ่งปรากฏว่าชนาธิปสรงกระสินธ์ของเรานะครับได้ลงเล่นเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นเองนะครับสำหรับท่านผู้ชมครับโดยเป็นการลงสนามในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับซึ่งเรียกได้ว่าน่าสงสารจริงๆนะฮะเข้าใจความรู้สึกเลยนะตอนนี้นะครับแต่ชนาธิปนะครับไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดทำได้แล้วนอกจากจะพยายามสู้นะครับเพื่อที่จะแย่งตำแหน่งตัวจริงกลับคืนมาแล้วก็ตั้งใจซ้อมอย่างมีระบบระเบียบวินัยต้องมี passion ให้เข้าตาโค้ชโอนิกิให้ได้นะครับโดยตอนนี้มันก็ชัดเจนอีกนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยทางด้านโอนิกิไม่ต้องการใช้งานเจนะฮะก็เห็นได้ชัดเจนในเกมค่ำคืนที่ผ่านมานะครับนำไปถึง สี่ศูนย์ นะครับทำไมไม่ส่งลงเล่นบ้างนะครับโดยสกอร์นั้นขาดไปตั้งนานแล้วนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้ชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับก็มีปัญหาในการแย่งตัวจริงแล้วละครับแต่ถ้าหากเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับถ้าหากยังให้โอกาสการลงสนามแค่น้อยนิดแบบนี้มันก็ยากนะครับที่จะทำให้ชนาธิปนั้นกลับมาเป็นตัวจริงได้แต่อย่างไรล่ะครับเราก็ต้องสู้ต่อไปชนาธิปเคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาเยอะแล้วในอาชีพการค้าแข้งผมเชื่อนะครับว่าชนาธิปจะผ่านไปได้และสู้ไปได้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชนาธิปสรงกระสินธ์ด้วยนะครับแม้ในค่ำคืนที่ผ่านมานั้นชนาธิปนะครับไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมมากนักเพราะว่าอยู่ในสนามเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมส่วนณตอนนี้ครับตารางคะแนนล่าสุดเจลีกนะครับโดยคาวาซากิฟรอนตาเร่ก็พุ่งมาอยู่อันดับที่สองนะครับตามหลังจากฝูงโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับอยู่เพียงแค่สามแต้มโดยแข่งเท่ากันนะครับคือยี่สิบเจ็ดนัดนะครับก็สถานการณ์ลุ้นแชมป์ก็ยังมันอยู่นะครับในส่วนของ ตำแหน่งที่ชนาธิปนะครับต้องต่อสู้นะฮะนั่นก็คือแดนกลางนั่นเองนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยชนาธิปนะครับก็ต้องต่อสู้อย่างหนักเลยเพราะว่าณตอนนี้แดนกลางของทางฝั่งคาวาซากิฟรอนตาเร่ที่มีสามคนนะครับก็มีเคนโตะทาชินามาดะเจ้าสมิธโยสุโตะวากิสกะสามคนนี้เล่นร่วมกันและเล่นดีมากๆนะครับฉะนั้นตอนนี้เนี่ยชนาธิปต้องสอดแทรกให้ได้นะครับในการเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงส่วนทางฝั่งของคาวาซากิฟรอนตาเร่นะครับนัดหน้านะฮะก็จะมีโปรแกรมเจลีกนะครับโดยจะออกไปเยือนนาโกย่าแกมบัสเอนะครับในวันที่สิบสี่กันยายนนี้นะครับติดตามชนาธิปลุ้นช่วยกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สะเทือนเอเชียทีมชาติสปป.ลาวอัดคู่แข่งอย่างยับประเดิมนัดแรก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ ทีมชาติสปป.ลาวนะครับตัวแทนจากอาเซียนประเดิมนัดแรก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ ปีเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสอง ที่พบกับทีมชาติกวมผลปรากฏว่าทีมชาติลาวชนะไปนะครับถึงสามประตูต่อศูนย์ประเดิมชัยชนะบนเวทีเอเชียโดยสำหรับโปรแกรมทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ปีภายใต้การนำทัพของซาบดอร์บาโรลุกาเซียจะลงสนามรอพบกับอัฟกานิสถานในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้นะครับ เจลีกโพสต์ภาพประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยนะครับเป็นครั้งแรกหน้าสนามโทโรรุกิสเตเดียมประเทศญี่ปุ่นสื่อฟุตบอลของญี่ปุ่นครับเจลีกอย่างเป็นทางการก็ได้โพสต์ภาพประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยมีมาก่อนบริเวณหน้าสนามโทโรรุกิสเตเดียมที่มีการจัดกิจกรรมกอดประเทศไทยโดยบรรยากาศในงานนั้นครับมีการแสดงแบบไทยๆร้านอาหารไทยโชว์รถตุ๊กตุ๊กไทยรวมถึงมีกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่หน้าบริเวณสนามโทโรโดกิสเตเดียมที่ประเทศญี่ปุ่นที่มีการจัดการและมีกิจกรรมแบบไทยๆพร้อมกับแคปชั่นว่าบรรยากาศงานเทศกาลกอดประเทศไทยและผมอยากจะกอดคนที่จะขึ้นหน้าสนามคาวาซากิโทรุโดกิสเตเดียมก่อนเกมระหว่างคาวาซากิฟรอนตาเร่พบกับซาเฟเช่ฮิโรชิมาซึ่งก็มีคนไทยเข้าไปชมเกมในนั้นนี้หลายร้อยคนเลยทีเดียวนะครับแต่ได้ดูชนาธิปเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นเอง เวียดนามตีข่าวใหญ่อดีตกุนซือทีมชาติไทยจะคว้าแชมป์แรกที่เวียดนามไม่ง่ายเพราะอะไร ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับอดีตกุนซือทีมชาติไทยกลับมามีผลงานที่ดีอีกครั้งหลังพาสโมสรฮองอันโยไลสร้างประวัติศาสตร์ทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในศึกฟุตบอลถ้วยเนชั่นแนลคัพ สองพันยี่สิบสอง ครั้งแรกในรอบ แปด ปีและซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกำลังลุ้นแชมป์รายการแรกเป็นประวัติศาสตร์กับฮองอันโยไลที่ประเทศเวียดนามแต่ล่าสุดนะครับสื่อเวียดนามอย่างบองตาขึ้นหัวข้อใหญ่ถึงโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอาจจะไปไม่ถึงแชมป์โดยหนังสือเวียดนามระบุว่าฮองอันโยไลไม่เหมือนกับผู้ท้าชิงอีกต่อไปเนื่องจากฮองอันโยไลเมื่อฤดูกาลนี้ไม่เหมือนกับฮองอันโยไลเมื่อฤดูกาลก่อนนักเตะหลายคนมีอาการบาดเจ็บและไม่พร้อมรวมถึงการเสริมทัพของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองในฤดูกาลนี้ไม่มีความแข็งแกร่งมากพอไม่เหมือนกับสโมสรอย่างฮานอย เอฟ ซี โดยทีมของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองต้องหวังพึ่งผู้เล่นตัวหลักเพียงแค่ สิบสาม คนเท่านั้นส่วนผู้เล่นตัวสำรองก็มาจากชุดเยาวชนพวกเขาประสบการณ์น้อยมากซึ่งทางเกียรติศักดิ์เสนาเมืองจะพบกับฮานอย เอฟ ซี ที่มีโค้ชชาวเกาหลีใต้เป็นหัวหน้าโค้ชและขุมกำลังของทีมก็มีความแข็งแกร่งกว่านะครับ นั่นจึงไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยของทีมเกียรติศักดิ์เสนาเมืองจะคว้าแชมป์แรกที่เวียดนามซึ่งในฤดูกาลนี้เกียรติศักดิ์นำทีมไปพ่ายแพ้กับฮานอย เอฟ ซี มาแล้วในเลกแรกในศึกวีลีกพวกเขาจะพบกันอีกครั้งในศึกฟุตบอลถ้วยเนชั่นแนลคัพ สองพันยี่สิบสอง รอบรองชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลแห่งชาติในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับ ตามเชียร์เจ้าเช็คสุภโชคช่วยคอนซาโดเลซัปโปโรปะทะจูบิโลอิวาตะ คอนซาโดเลซัปโปโรครับที่เพิ่งปลดล็อกคว้าชัยชนะในลีกรอบสามเกม ยังหวังโกยชัยต่อเนื่องนะครับแถมในเกมนี้เปิดรังปะทะทีมบ๊วยจูบิโลอิวาตะที่ผลงานต้องรอซ้ำดิ้นรนงานหนีตกชั้นสุดเขตหลังไร้ชัยสี่เกมติดโดยเป็นการแพ้ถึงสามเกมด้วยกันเกมนี้แฟนบอลชาวไทยเตรียมเชียร์เจ้าเช็คสุภโชคที่จัดแอสซิสต์ที่สองของตัวเองไปในเกมที่แล้ว ด้วยการลงสนามในฐานะตัวสำรองเพียงแค่สี่นัดพร้อมยังอยู่ในลิสต์รายชื่อต่อเนื่องโดยวันนี้นะครับอย่าลืมโดยเด็ดขาดรับชมได้เลยนะครับ สิบเอ็ดโมงตรงตามเวลาประเทศไทย คอนเซซัปโปโรนะครับพบกับจูโรอิวาตะในการแข่งขันฟุตบอลเจลีก แมตช์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ที่สนามซัปโปโรโดมตามเวลาประเทศไทย สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา โดยเป็นเกมคู่ระหว่างคอนเซซัปโปโรต้นสกัดพบกับเจ้าเช็คสุภโชค สารชาตินะครับ โดยมี สามสิบเอ็ด แต้มจาก ยี่สิบเจ็ด นัดเปิดบ้านรับมือทีมบ๊วยจูโรอิวาตะที่มี ยี่สิบสาม แต้มจาก ยี่สิบเจ็ด นัดถ่ายทอดสดทางช่องสยามกีฬาสปอร์ตนะครับ โดยความพร้อมนะครับเจ้าถิ่นคอนเซียซัปโปโรมีมิไฮโรเปโตวิชคุมทัพเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเซลโซโอซาก้า สองหนึ่ง ปลดล็อกคว้าชัยชนะรอบสามเกมที่เสร็จเกมนี้สุภโชคสารชาติแนวรุกดีกรีทีมชาติไทยในวัย ยี่สิบสี่ ปีที่นัดล่าสุดมีโอกาสลงสนามช่วยทัพนกแมวเมืองเหนือ ช่วงท้ายเกมนะครับในนาทีที่ แปดสิบสอง โดยมีส่วนร่วมถึง สอง ประตูแถมจัดแอสซิสต์สุดสวยกับเรียวตะโออากิกดประตูชัยช่วยทีมพลิกเก็บ สาม แต้มได้อย่างหวุดหวิดพร้อมยังเป็นตัวเลือกในเกมนี้เช่นเดิม โดยทางด้านทีมเยือนนะครับจูโรอิวาตะมี ฮิโรกิชิบูยะนะครับคุมทัพเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับคาชิวะเรโซ สองสอง ทำให้พวกเขาไม่ชนะใครสี่นัดติดกันแล้วและเสียประตูไปมากถึง สิบเอ็ด ลูกจากสี่เกมยังต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นสุดขีดโดยเกมนี้เฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นในวัย ห้าสิบห้า ปีพร้อมส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามนำทัพมาโดยมาฮิโร่โยชินากะฟาเบียนสกอนซาเลสสองนักเตะที่ซัดคนละเม็ดจากเกมล่าสุดลงสนามต่อเนื่องเช่นเดียวกับเคนยุโชกิโมตะพร้อมยืนค้ำเป็นหน้าเป้าล่าตะข่ายนะครับ วันนี้ห้ามพลาดด้วยนะครับนะครับเราร่วมเชียร์เจ้าเช็คไปด้วยกันนะครับสุภโชคสารชาติตามเวลาประเทศไทย สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาก่อนเที่ยงนั่นเองนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับ